สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่ในรายการ บ
โอู
มชิ้น
ยร้อนเหลือเกิน
ร้อนเลยพี่วันนี้
ใครให้มาถ่ายตรงนี้วะเนี่ย
แดดเต็มหน้าเลย โลมีแค่นี้อยู่ในรายการครับผมบูมชินจัดให้
BoomChit จะได้วู้มามามา
วันนี้เราก็ ถ่ายกันอยู่ในเขาเรียกว่าทะเลทรายซาร่า นะครับพี่
ไอ้เหี้ยตากอาบแดด
หน้าผมอาจจะส้มๆนิดนึงนะฮะแต่ผิวดำอยู่แล้วดำแดงเลยคราวนี้
โอเคครับ แต่วันนี้เราจะได้รู้ว่าที่นี่อากาศร้อนแค่ไหน
ครับผมก็วันนี้เรามี BMW Series 3 นะครับผม G20 M340i มาให้ชมกันครับ
โอ้โหตัวแรงนั่นเอง
ตัวเดือดเลยนะครับผมก็คันนี้ได้จัดชุดใหญ่จัดเต็ม part คาร์บอน เต็มๆเลยครับ แล้ว Mix and Match กันด้วยครับ
เต็ม
หลายๆแบรนด์รวมกันไม่เหมือนคนอื่นแน่นอนครับผมเอาเราเลือกกันที่โซนหน้าส่วนข้างหน้านะครับที่เขาเลือกใช้นะครับผม
ลินน่าคาร์บอนนั่นเอง
เป็น ลิ้นหน้าเขาเรียกว่าเป็น front lip นะครับผมของ 3D Design
ก็คือใช่ของเป็นของ 3D เป็นของประเทศ
พร้อมตัว splitter คาร์บอน
ถูกต้องซ้ายขวา
ซ้ายขวาครับผม
โอ้โหเสียงฝ่าลมก็มาอีกครับ
ก็เป็นลิ้นที่ คือ feel 3D Design นะครับเป็นของ Japanese นะครับผมก็คือของประเทศญี่ปุ่น
ใช่ ถูกต้อง
เขาก็จะเป็น feeling ที่งานละเอียดเนี้ยบผ้าลายคาร์บอนที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าใส่ใจในรายละเอียดในการทำออกมา
ใช่ถูกต้องคนญี่ปุ่นนะเขาแบบใส่ใจของเขาอยู่แล้วที่ทำ
ใช่ แล้วก็มีตัว splitter แยกออกมาด้วยเพื่อเพิ่มความดุให้กับลิ้น ของเขานั่นเองครับพี่เป็นเขี้ยว
ใช่ครับ เป็นเขี้ยวด้านซ้ายขวา ต้องโชว์ให้ดูไหม
อย่าแตกนะ
<laughs> ไม่แต่ก็ออกมานิดนึง
ครับผมก็นี่เลยชิ้นแรกมาช่วยชมมันก่อนอันนี้ก่อน นี่นะครับผม เป็นเขาเรียกว่า 3D Design ตัวลิ้นหน้าก่อน
ใช่มีปักนู้นด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ครับผมแล้วก็เขียนว่า Make in Japan 3D Design แล้วก็เป็นโค้ดของเขานะครับผม
ใช่ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น
ตัว splitter ตัวแยก
splitter
ตัวลิ้นเล็กนะครับผม
นี่จะอยู่อย่างนี้
เป็นเขี้ยวใช่
อยู่อย่างนี้ ด้านนู้นอ่ะ
ทำให้ดูความดุดันมากขึ้นอ๋อใส่เดี๋ยวพี่
ไหนท่านผู้ชมก็ดูหน่อยว่ามันสวยแค่ไหน
เนี่ยครับ พอเราใส่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการ
ดีๆนะไม่ตกนะไม่ตกนะแพงนะ
นะพี่ มันก็จะเป็นการที่ลิ้นเป็น feel นี้ครับผม แล้วดูงานผ้าคาร์บอนเขาครับประณีตดั่งชื่อของทางญี่ปุ่นนะครับทุกแบรนด์ที่เขาเนียนมาก
ใช่สวยเลย
สวยงาม ต่อมานะครับผมก็ จะเป็นอีกเซตหนึ่งก็คือเป็น diffuser หลัง ซึ่ง diffuser หลังนี่เขาเลือกใช้เป็นแบรนด์อะไรครับพี่ชิด
CMST ครับผม
แบรนด์ดังจาก China
ใช่ถูกต้องครับ
แต่ว่าทำให้ซุปเปอร์คาร์ทั้งนั้น
คือเขา ใช่ถูกต้อง
ครับผม
ทรงก็อันนี้จะดูแบบใหญ่แล้วก็ดูแบบ
อลังการหน่อย ดุดัน
ดุดันนิดนึง
ครับ ก็
ไฮไลท์ของเขาก็คือ
อย่างนี้ดีกว่าพี่
ยังไงดี
นะครับพี่
เฮ้ยใจเย็นๆเด้
นี่ครับ
อ
นี่ครับ
แน่
นี่ครับผมนี่คือแบรนด์ CMST นะครับผมอย่างแรกโชว์ก่อนมีโลโก้
นี่ตรงนี้เห็นไหม
นะครับผมแล้วก็อย่างที่2คือ CMST เนี่ยเขาก็จะมี
เขาเรียกว่ามีไฟด้วย
สายไฟมาให้ด้วยใช่
มีไฟด้านหลังกระพริบด้วย
ใช่ครับผมเป็นไฟกระพริบตรงนี้ใช่ครับผม
ก็คือเฟี้ยวเลย เวลาเหยียบเบรกปุ๊บไฟก็จะมาปั๊บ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 
ถูกต้องครับผมแล้วก็ทรงลิ้นของเขาก็เป็นเขี้ยว
ตรงนี้ก็เป็นส่วนจุดท่อที่หลุดออกมา
นะครับ จุดท่อที่เราต้องใส่ลงไป
แล้วก็ตรงปลายก็จะลากยาวไปถึงตรง
เขาเรียกว่าเหมือนมีขนาดดิบหลังมาด้วย
ใช่ตรงด้านหลังไปเลยไปถึงแบบตรงสุดกันชนเลย
ใช่ เขาเรียกว่าเต็มแน่นอลังการแล้วก็ดุดันสุดๆครับ
ไหนให้ลูกค้าดูหน่อยตั้งขึ้นนี่เห็นไหม
ครับผม
เนี่ยตรงนี้ก็จะไปถึงตรงสุดของข้างหลังกันชน
เป็นปีกเหมือนปีกเป็นปีกเหมือนเป็นปีกนั่นเองนะครับ
ก็คือเท่แน่นอนอยากเห็นแล้ว
สวยงาม ชิ้นที่2นะครับจบไป นะจ๊ะ
โอเค
ต่อมานะครับผมเอาเป็นงานฝั่งเราเนี่ย
ใส่สเกิร์ตไหม อ่ะ
อันนี้เป็น side skirt M Performance เขาเรียกว่าเป็น
ใช่
OEM เนาะถูกไหม
ใช่นี่ OEM เลยอันนี้เกรดพรีเมียมที่สุดที่เราขายอยู่
ครับผม ก็
ให้กับลูกค้านะครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสก็คือความเบา
เป็น pure carbon
นะครับผม ใช่
ทั้งหมด
และอีกอย่างหนึ่งก็คือร้อน
ใช่ร้อนมาก เหงื่อเริ่มไหลแล้ว
โอเค คือเป็น pure carbon นะครับผมยาวประมาณ1.80 เมตร 2 เมตรได้ เกือบเท่าผมอ่ะ ใช่
คือไปทรงเอ็มเพอร์เลย
ใช่ครับเป็นทรง Emperor เลยนี่ครับลายคาร์บอนให้ชม ก่อน
pure carbon น้ำหนักเบาแข็งแรงมาก
ก็เป็นงาน OEM ที่เราคัดสรรมาดีจากโรงงานที
ใช่ลายผ้าก็คือสวยงาม
่ไต้หวันนะพี่ สวยงาม ให้ชมก่อนนะครับคุณลูกค้า
มาไปต่อ
เอาต่อเลยเหรอโอเค
ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์อันนี้
ต่อมานะครับผมอันนี้ไฮไลท์ก่อนไฮไลท์อันแรกก่อน อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าทรง M3 M4 Competition
ใช่ถูกต้อง
ครับผมก็จะเป็นสปอยเลอร์ มีเขี้ยวแบบนี้ของแท้จากเยอรมัน
ถูกต้องครับ
BMW นะครับผม
มีตาไหมมีตาแน่มีตาข้างหลังด้วย
นี่ครับผมก็จะมีเป็น โลโก้นะครับผมของทาง BM อยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็เป็น serial code ไว้นะครับ ก็
คืออันเนี้ยใส่ซ้อนกันเลย
ใช่ครับผม
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้
งานดีมากอันเนี้ย
ตัวนี้
คือว่าไฮไลท์แล้วอันนู้นไฮไลท์กว่า
นี่
นะครับผมแต่ให้ดูงานคาร์บอนของทาง BM นะครับสวยงามมากจากเยอรมัน แล้วก็ทรงสวยมาก
อันนี้ก็คือ ของแท้เหมือนกันเยอรมัน
ใช่อันนี้ก็เป็น wing GT ไม่ใช่ GT สิพี่ เป็น wing ที่ใส่ในเขาเรียกว่าG82 M4 นะครับผม
ใช่ เดี๋ยวมันสามารถเอามาแปลงใส่ใน G20 ได้
ใช่ก็เอาด้านหลังให้ลูกค้าดูก่อน
นี่
ก็ข้างหลังนะครับคุณลูกค้าก็จะเป็น
M Performance
ใช่แล้วที่เขียนไปเลย M Performance อยู่ข้างหลังนะครับผมแล้วก็ น้ำหนักเบาแบบเบามากๆเบามากๆเป็นฐานของเขาครับผม
โหโคตรเบาโคตรเบา แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นฐานเขาเอาจะติดอยู่ตรงฝากระโปรงท้าย
ใช่ส่วนดีไซน์เดี๋ยวผมให้เขาดูฝั่งนี้บ้าง เวลาใส่รถ
นี่จะอยู่อย่างนี้
นี่ครับผมดีไซน์ในการกดอากาศของเขา
เนี่ยแรงลู่ลมก็จะไปทางนี้
ใช่ เป็น feel นี้
แล้วก็ข้อต่อนี่คือแบบเชื่อมเป็นชิ้นเดียวกันเลย
คือดีทำมาดีมากครับ
ถ้าปกติเราจะแบบแยกชิ้น
ใช่ครับผม งานนี้คืองานของทาง BMW นะครับ ของแท้นะครับผม แล้วก็เราสามารถสั่งให้ทุกท่านได้นะ สวยมากๆ เบามากๆ อันนี้อยากให้ทุกคนใส่กันนะฮะ ถ้ามีกำลัง คือเดือด อันนี้ผมชอบ
<laughs> สวยสวยสวยอ่ะค่อยๆวางครับค่อยๆวางครับ
โอเค โอเคครับ ก็จบไปนะครับผมสำหรับเขาเรียกว่า
ชุดใหญ่ชุดใหญ่รอบคัน
ชุดใหญ่ไฟพริบแล้วครับผม
รอบคัน
รอบคันเป็น part aerodynamic นะครับผม
ใช่ครับ
หรือว่า part คาร์บอนที่จัดเต็มใน body M340i คันนี้นะครับผม
ใช่เป็นการ mix and match ที่ลงตัวอย่าคอยดูว่าจะสวยขนาดไหน
สวยงามมาก ก็เดี๋ยวไปดูกันตอนติดตั้งครับผมว่ามันจะสวยงามขนาดไหน แล้วก็ perfect ขนาดไหนนะผมในคันนี้นะครับ
ได้ โอเค
แล้วคันนี้เขาก็พิเศษด้วยดำด้านตัดกับรถตัดกับคาร์บอนอีก
เดี๋ยวสวยแน่นอน
ล้อกำลังจะมาด้วยครับผม
มีท่ออีกโอ้โหไม่จบไม่สิ้น
มีท่ออีกครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ระหว่างตอนติดตั้งแล้วก็ตอนเสร็จแล้วเนี่ยจะออกมาสวยแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผมขอบคุณครับ
ไปครับสวัสดีครับร้อนมากครับต้องรีบไปแล้วครับ